แก้มวิชญาณี เผยข่าวดี เกศจิณภัค น้องสาวถูกแฟนขอแต่งงานที่ลอนดอน แก้มวิชญาณี เผยข่าวดีของน้องสาว เกศจิณภัค ถูกแฟนหนุ่มต่างชาติขอแต่งงานที่อังกฤษ เปิดใจสุดตื่นเต้น น้องสาวมีความสุขคือที่สุดของพี่ เป็นโมเมนต์สุดแฮปปี้ที่แฟนๆ เห็นแล้วต่างก็เข้ามาร่วมยินดีตามๆกัน เมื่อล่าสุดวันที่ 11 มิถุนายน 2564 แก้มวิชญาณี หรือแก้มเดอะสตาร์ เผยคลิปเหตุการณ์ที่น้องสาว เกศจิณภัค อดีตผู้เข้าประกวดเดอะสตาร์ 6 ถูกแฟนหนุ่มชาวต่างชาติขอแต่งงานที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ โดยสาวแก้มได้เปิดใจว่า I'm so happy for your sis ดีใจกับเกดมากๆ น้องมีความสุขคือที่สุดของพี่กับแม่นะจ๊ะ รักมาก ฉันตื่นเต้นมาก สวยมาก ทางด้านสาวเกศจิณภัคก็ได้เผยภาพโมเมนต์สุดประทับใจนี้ลงใน IG ด้วยเช่นกัน เปิดใจสุดยินดีที่ได้หมั้นกับแฟนหนุ่มแล้ว แม้จะต้องบินกลับไทยใน 10 วัน แต่ยังโอเคที่หลังจากนี้จะได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแล้ว ซึ่งก็มีเพื่อนๆและแฟนๆ เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก ทาง Gossip Star ก็ขอแสดงความยินดีกับสาวเกดอีกครั้งนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามค่ะ